พิธาป่ะ
อ่า
เอาไปดูนี่พิธาเนี่ยที่เขาแซวๆอยู่เนี่ย
ฮะ
พิธาที่เขาแซวๆอยู่เนี่ย
พิธาเรื่องอะไร
ก็ที่บอกว่าผู้ก่อตั้งไฟเซอร์เป็นรุ่นพี่ผมที่ เอ็ม ไอ ที อ่ะ
อ๋อ
ผมจะติดต่อซื้อวัคซีนเอง
<laughs> เป็นเป็นรุ่นเป็นรุ่นพี่รุ่นพี่บอกว่า
ไอ้รุ่นพี่
ผมตายมาร้อยปีแล้ว <laughs> ผม
ผมตายมาร้อยปีแล้วมึงจะมาที่คุยกับกูยังไง
เออ อืมพิธาบอกว่าจะช่วยจะช่วยคุยอ่ากับไฟเซอร์เหรอ
เขาแซวกันอยู่นะ อ่าไฟเซอร์เนี่ย ไฟเซอร์นี่เสียชีวิตก่อนไอ้พิธา
อืม
อ่า จะเกิดอีกมั้งนะ
อืมก็ร้อยปีแล้วอ่ะพิธาอายุเท่าไหร่ล่ะ
เสียชีวิตเมื่อ สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า
อ่า
หลังรัชกาลที่ห้าสักสี่ปี
<laughs> แล้วจะไปคุยยังไงล่ะพิธาเอ้ยพิธา
ไฟเซอร์ผู้ก่อตั้งผู้ก่อตั้ง
นู่นคนที่สมุทรปราการก็ด่าอยู่นู่นนะ
เขาบอกว่าอะไรนะไปด่าหน้างานอย่างเดียวไม่เอาไปช่วยเลย
ฮะ เออ
โอ้นะครับนะ
เอ็มไอ
เนี่ย
เอ็ม ไอ ที คืออะไร
เอ็ม ไอ ที ก็มหาลัยที่แมสซาชูเซตส์สอนเรื่องไอทงไอทีอะไรเงี้ยแล้วเป็นมหาลัยชั้นนำอันดับหนึ่งอันดับสองของโลกแหละรองรองจากฮาร์วาร์ดอะนะแต่ว่า
อ๋อ อืม อ่า แล้วผู้แล้วผู้ก่อตั้งไฟเซอร์เนี่ยก็เรียนที่นี่ <laughs> แล้วรู้จัก
<laughs>
เป็นรุ่นพี่ของพิธา
มันตายมาเป็นร้อยตายมาร้อยกว่าปีแล้ว
โอ้ยพี่ ตายแล้วพิธาเอ้ยไปอยู่สมุทรปราการไปช่วยพี่น้องที่สมุทรปราการนู่นนะเขาด่าอยู่อะ
ก็ไปด่าหน้างานว่าไปด่าหน้างานอย่างเดียวอะไรก็ไม่ช่วยสักอย่างหนึ่งไปนั่งด่าอย่างเดียวอะด่าใครไม่รู้อะ
อืม เออไป แล้วมา แล้วมาเขียนเรื่องเอ่อตั้งศูนย์อพยพอีกนะ
อ่านี่ก็มีกระถูกวิจารณ์วิจารณ์เหมือนกัน
เออ ไป
บอกว่าไอ้นี่ไป อะไรอ่ะไปชกมือเปิบตัวเองไม่ได้ลงทุนเลยสักบาทเดียวของคนอื่นก็ทำไว้แล้วบอกว่าไปช่วยชาวบ้าน
เออ อืม แล้วไปเขียนถูกเขียนผิดอีกนะเขาตั้งกี่ศูนย์คุณไปเขียนกี่ศูนย์ <laughs> โอ้มั่วจริง
พ่อพ่อลูกพี่ก็เลยอ่ะลูกพี่เก่าก็
ๆนะ ลูกพี่เก่าก็
ธนาธรไงจำได้ธนาธรที่บอกว่าจะทำห้องความดันต่ำอ่ะมอบให้โรงพยาบาลอ่ะตอนนี้พี่อยู่ที่ไหนแล้วครับ
อ่า แล้วธนาธรเนี่ยเขาบริษัทเขาก็ตั้งอยู่ในย่านบางพลีนี่นะเขาได้ช่วยเหลือพี่น้องย่านบางพลีบ้างไหมเนี่ย
นะ เอาที่จะช่วยหมอเนี่ยที่ไปจะบอกว่าตอนนั้นแถลงข่าวใหญ่โตนี้จะทำไอ้
อืม ฮะ ไอห้องห้อง
ห้องห้องความดันต่ำเนี่ย
ความดันต่ำอืม
มาช่วยผู้คนเนี่ยตอนนี้มันไปถึงไหนแล้วได้มอบให้โรงพยาบาลกี่กี่ห้องกี่
เขาจะให้ใครตอนนั้นเขาจะให้ใคร
แห่ง ให้โรงพยาบาลนะไปช่วยคนโควิดเนี่ยตอนนี้ก็กำลังตั้งโรงพยาบาลสนาม
เหรอ อืม อืม
ที่รับที่ทางคมนาคมกระทรวงสาธารณสุขก็จะตั้งอยู่ที่
อืม
สุวรรณภูมิ
อ่า
คุณธนาธรก็สร้างห้องความดันต่ำเท่าไหร่เนี่ยเอาไปมอบให้เขาหน่อยสักสิบห้องยี่สิบห้องเนี่ยชาวบ้านเขา
อืม
ไม่ไหวแล้วตอนนี้เนี่ยติดเชื้อเฉพาะอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู เนี่ยก็ห้าร้อยกว่าคนแล้ว
อืม
งั้นเอาห้องความดันต่ำไปช่วยเขาหน่อย <laughs> สร้างหน่อย
ผมว่า ผมไม่รู้ว่าเขาทำจริงหรือเปล่าไง
ก็ไม่รู้ไงก็เห็นพานักกงนักข่าวไปเรียบร้อยแต่สุดท้ายก็จนป่านนี้ยังไม่ได้เห็นภาพว่าไปมอบให้โรงพยาบาลไหน
คือคือ อืม มันน่าจะเห็นภาพบ้างว่าเออธนาธรและคณะเดินทางไปมอบไอ้ไอ้ห้องความดันต่ำเนี่ยให้กับโรงพยาบาลนี้โรงพยาบาลนี้ ไม่ได้เห็นภาพนี้บ้างไหมล่ะ
ครับ
อืมถ้าเราไม่เห็นคนอื่นอาจจะเห็นก็ได้นะ
ครับ
ถ้าใครเห็นจะส่งภาพมาให้ดูหน่อยก็ได้
ชาญไฟเซอร์เป็นผู้ก่อตั้ง
อืมฮะ
วัคซีนไฟเซอร์นะ
อ่า
ครับ ก็ตายไป สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า แล้วคุณพิธาพิธาเกิดตอนไหนพิธาเกิด
จะไป
สองพัน สองพันห้าร้อยสามสิบ
ฮะ
กว่าๆเนี่ย
นั่นน่ะดินั่นน่ะดิ
ตอนพิธาเกิดเนี่ยที่แมนเป็นนักข่าวตั้งนานแล้วเนี่ย
เออ
อ่ะไอ้นี่ก็เป็นเรื่องตลกทางการเมืองนะ
อ่าที่ตอน
คือทุกวันนี้เนี่ยมันไปโกหกชาวบ้านก็ไม่ได้นะคือเขาเขาเขารู้เขาเขามีข้อมูล
อืม อืม
นะมัน มันไม่ มันมันเป็นเรื่องขำๆอ่ะมันกลายเป็นเรื่องขำอ่ะ
เออ
โอ้ดูอภิปรายในสภาเนี่ยดีนะ
ดูดู
มีหลักฐานหลักการอะไรตลอดนี่น่าเชื่อถือน่าฟังแต่วิธีปฏิบัติออกมาแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องเลยโอ้โห
อืม
เป็นหัวหน้าพรรคที่ อ่ะก็หวังว่าจะมีคนบางคนเชื่อเขานะ
อืม
ยังมีคนเชื่อ
มีดิเขาก็มีแฟนคลับของเขานักการเมืองเนี่ยทุกคนก็มีแฟนคลับทั้งนั้นแหละเพราะว่ามี ไปลงสมัครรับเลือกตั้งแล้วมีคนเลือกมาคนที่เลือกนี่คือแฟนคลับเขา
อ่า
แฟนคลับเขาแต่ว่าวันที่เลือกกับวันนี้ยังยังเหมือนเดิมหรือเปล่านี่เราไม่รู้เออ
เออ ไอ้มาออกมาออกทะเลมาอย่างงี้จะยังเชื่อหรือเปล่า
ฮะ ฮะ
ออกทะเลมาอย่างงี้เยอะๆนี่คนยังเชื่อเปล่า
ไอคนที่หลงไหลงมงายมันก็มีนะหลง
คือไม่ฟังอะไรทั้งสิ้นนะ
เออไม่รู้ฉันชอบอ่ะเออฉันชอบอ่ะชอบคุณ
เออก็ก็
ชอบคุณเฉลิมฉันชอบคุณสมัครอ่ะ
อ่า
ยังไงก็ชอบอ่ะ
ชอบพิธาใช่ไหม
นะ
ชอบลุงพลยังไงก็ชอบ
เออ
ลุงพลลำบากโอนเงินไปให้ตัวเองกินข้าวมีตังกินข้าวหรือเปล่ายังไม่รู้เลยแต่โอนไปให้ลุงพลละ
อืม ลุงพลว่านั่งกินมาม่ากินมาม่าดูเออลุงพล
อืม ลำบากเลยเนี่ย
ลำบากอ่ะโอนตังไปให้หน่อย
เออ มีโอนไปให้ตั้งหกเจ็ดแสนนะ <laughs> ช่วงวันช่วงวันที่โดนคดีอะไรเงี้ยโอ้คนบ้าๆเป็นเพี้ยนอย่างนี้ก็มีเยอะบ้านเราอ่ะ
อืม มีมีเยอะมีเยอะอ่านะแล้วเป็นคนมีตังค์ด้วยบางคนอ่ะ
อ่า บางคนก็เออมีตังค์ไม่จะทำอะไรอ่ะมีแต่ตังค์ก็บอกว่าอะไรนะ
อืม
ทำจะทำ อะไรสักอย่างเนี่ย
อืม
ไม่ต้องรวยอย่างเดียวไม่ได้
อืม
ต้องโง่ด้วย